สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมที่ยายมะนาวใน อี พี ก่อนนะคะ ในคลิปวันสองวันที่ผ่านมาในคลิปวันก่อนที่ผ่านมายายมะนาวเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างนะคะ ระหว่างต้นนี้ค่ะ ระหว่างต้นนี้ กับต้นนี้นะคะ กับต้นนี้ใส่กันนะคะ ต้นนี้ยายมะนาวไม่ได้เปลี่ยนดิน น่าจะว่าได้ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยได้เปลี่ยนดินจนรากฝอยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะจนรากฝอยๆของชวนชมต้นนี้โผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ พ่อกับยายนาวันนี้ก็สาระดีๆเกี่ยวกับต้นชวนชมนะคะ เกี่ยวกับการปลูกและก็การเปลี่ยนดินชวนชมนะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูว่าเราจะทำอย่างไรกับต้นชวนชมที่รากของเขาโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ ดูได้เลยว่าเขาไม่ได้กินอาหารที่เพียงพอ เพราะว่าต้นของเขาแคระแกรนมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโขดของชวนชมต้นนี้ใหญ่มากๆนะคะยายนาวก็จะทำการเปลี่ยนนะคะ จะทำการเปลี่ยนดินให้กับชวนชมต้นนี้ ดินที่ยายนาวใช้มาใช้ปลูกวันนี้ก็จะเป็นดินดินถุงนะคะ ดินถุงเหมือนเดิม แล้วก็จะมีใบก้ามปูที่ยายนาวเก็บมาไว้นะคะ นี่ค่ะ ใบก้ามปูนะคะ ที่ที่แห้งแล้วก็อ่า อ่าพอที่จะเป็นปุ๋ยนะคะ มาผสมให้กับชวนชม แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งยายมะนาวก็จะเตรียมนี่ค่ะ เตรียมตัวนี้มาด้วยนะคะ เพื่อนๆเตรียมนี่ค่ะ นี่ค่ะก็คือมะพร้าวสับนะคะอ่ามะพร้าวสับนะคะยายนาวก็จะซื้อมาไว้ประจำเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่ก็จะต้องให้ให้มีกาบมะพร้าวสับด้วย เพราะว่าจะได้มีความชุ่มชื้นให้กับต้นอ่าชวนชมที่เราปลูกใหม่เพราะว่าชวนชมที่เราปลูกใหม่เราจะไม่ได้ให้น้ำบ่อยๆ เพราะว่าเราแตะตัดรากนะคะ ตัดรากฝอย ตัดรากที่เขาฟูๆขึ้นมานี่ออกแต่งรากให้เขานะคะ เพราะว่า กันว่าถ้าเราให้น้ำบ่อยน้ำเยอะกันว่าอ่ากลัวเขาเป็นรากเน่านะคะเขาไม่สวยค่ะ แต่พอเรามาโมดิฟายเหมือนเนี่ยค่ะ เหมือนเหมือนสองต้นเนี่ยค่ะเห็นไหม แต่ก่อนเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก่อนเขาก็จะมีลักษณะที่ไม่สวยเหมือนกันยายมะนาวก็เอามาตัดนะคะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอดทิ้งนะคะ ตัดยอดออกแต่งให้เป็นทรงพุ่มนะคะ ต้นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็มาตัดยอดตัดตัดยอดแล้วก็เปลี่ยนดินนะคะ ตัดรากออกทั้งสองต้นนี้ค่ะ มีข้อเปรียบเทียบให้ได้นะคะยายมะนาวเจอต้นนี้นะคะ อยู่มาตั้งนานแล้วแต่ไม่เคยได้เปลี่ยนดินให้ชวนชม เพราะว่ายายมะนาวปลูกเยอะหลายอย่างนะคะ เพื่อนๆก็ทำไม่ทัน แต่วันนี้ยายมะนาวก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ไขและปรับปรุงต้นชวนชมต้นนี้มา มาดึงน้องออกจากกระถางเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะดึงได้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ อึ๊บนะคะ เราก็จะนำออกเลยโอ้โหนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไหมคะ อืมก็จะเอาดินออกก่อนนะคะ อันดับแรกเรามาแค่ดูว่า รากนะคะ รากของ ยายนาวจะไม่ใช้น้ำรดนะคะ เพื่อนๆ จะไม่ได้ใช้น้ำรดนะคะยายนาวจะ ยายนาวไม่ได้ใช้น้ำรดออกนะคะ เพื่อนๆเนาะ โอ้โหรากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆรากฝอยๆเยอะเลย นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เป็นการ จะทำโมดิฟายให้กับชวนชมต้นนี้นะคะ เพื่อนๆตั้งแต่ปลูกมานะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ตั้งแท่นนะคะ ตัวตั้งแท่นนะคะ ตัวนี้ รากเต็มเลยค่ะเพื่อนๆรากฝอยๆเต็มเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ รากฝอยๆเต็มเลยค่ะเป็นโขดที่สวยนะคะ ทุกคน โอ้โหเห็นไหมคะ รากฟูขึ้นมาข้างบนเลยค่ะรากฟูขึ้นมาล้นกระถางเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะเห็นไหม ฝังอยู่อย่างลึกนะคะ ดีนะคะที่ไม่มีอาการรากเน่าเพราะว่ากระถางของเขายังยังรูยังมีรูเยอะนะคะรูเยอะนะคะเราก็จะมาทำการนี่ค่ะ ตัดรากเลยนะคะยายมะนาวขออนุญาตเพื่อนๆใส่แว่นตาก่อนนะคะเพราะว่ายายมะนาวจะมองไม่เห็นรากฝอยๆของเขาเนาะยายมะนาวจะใส่แว่นก่อน นี่มาค่ะมาตัดรากเลยนะคะทีนี้ตัดราก ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยก็ได้ค่ะตากล้องนะคะคนสวยนะคะตากล้องของยายนาวเนาะ นี่ค่ะยายนาวจะตัดรากออกนะคะทุกคนโอ้ย มีดินทรายปนเข้ามาด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหรากอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน รากของเขาฟูขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะคะ ยายนาวจะตัดออกทั้งหมดเลยนะคะ นะคะเพื่อนๆเขาต้องเขาต้องงามค่ะทุกคนเขาต้องงามเหมือนเพื่อนๆนะพวกนี้ยายนาวก็ทำ ทำการเปลี่ยนดินให้เนาะค่ะเนาะตัดรากเปลี่ยนดินเปลี่ยน กระถางให้ใหม่เขาก็จะงาม นะคะทุกคนเนาะ เขาก็จะงามนะคะ โขดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ รากรากฝอยๆของของชวนชมต้นนี้เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเขาเขาอยู่ในเนี้ยนานนะคะ เขาอยู่ในนี้นานการปลูกชวนชมถ้าเราไม่ใจร้อนเราก็ไว้วันหลังปลูกก็ได้นะคะเพื่อนๆเราไม่ไม่เขาไม่ตายนะคะทุกคนเราจะทำอย่างไรเราจะทำ กับชวนชมเนี่ยเราจะปลูกเราต้องตัดรากแต่งกิ่งอย่างเงี้ยชวนชมเป็นพืชตระกูลที่ว่าถ้าไม่ถูกน้ำนะคะถ้าไม่โดนน้ำถ้าไม่ถูกน้ำเยอะๆถ้าไม่ได้น้ำเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ตายนะคะเพื่อนๆเพราะว่าชวนชมเป็นพืชพืชพืชเป็นต้นไม้ที่ตระกูลที่ไม่ชอบน้ำนะคะไม่ค่อยชอบน้ำเลยแหละค่ะอ่าแต่อย่าไปให้ขาดให้ขาดจนไม่มีน้ำเลยนะคะทุกคนเนาะ อ่าเขาก็ จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะยายนาวก็จะตัดรากแต่งแต่งรากออกให้ชวนชมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ดีขึ้นมาเยอะเลยค่ะดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะทุกคน ดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะทุกคนเห็นไหม ยายนาวตัดตัดแต่งออกมานะคะเห็นไหมตากล้องก็ขยับเข้ามาหน่อยค่ะตากล้องขยับเข้ามาหน่อยๆนะคะจะได้เห็นนะคะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ จะได้ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ นี่ค่ะเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ยายมะนาวถ่ายถ่ายทำคลิปแต่ละคลิปถ่ายทำแบบสดๆนะคะเอ่อเพราะว่ายายมะนาวให้ตากล้อง อ่าลูกสาวนะคะ เป็นตากล้องถ่ายให้นะคะ นี่ค่ะ ยายนาวไม่ได้ตัดต่อนะคะ คลิปแต่ละคลิปยายนาวไม่ได้ตัดต่อนะคะ เพื่อนๆทำแบบสดๆนะคะ เป็นความรู้ของยายนาวที่มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ตัดรากแต่ง กิ่งออกนะคะ เพื่อนๆเนาะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ดินอยู่ข้างในนี่อย่างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าชวนชมต้นนี้ทิ้งไว้นานๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะยายนาวอยากเอาดินออกให้หมดเพราะว่าโขดของเขาจะได้สวยๆเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆเนาะเราก็จะเหลือรากไว้แค่นี้นะคะ อยู่ด้านล่างเนาะเราก็จะนำกระถางนะคะยายมะนาวจะใช้กระถางนี่ค่ะ ดินนะคะ ปลูกนะคะ เพราะว่าจะได้ยก เขาขึ้นมาสูงๆอย่างนี้เนาะ เรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เรามาใส่ดินเลยนะคะ ยายนาวจะวาง นี่ค่ะ มะพร้าวสับลงไปก่อนนะคะ ยายนาวจะใช้มะพร้าวสับลงไปก่อนนะคะ ทุกคนเห็นไหม ยายนาวจะใช้มะพร้าวสับลงไป แล้วก็ดินแล้วก็ใบก้ามปูลงไปก่อนนะคะ เพื่อนๆยายนาวจะทำอย่างนี้นะคะ การปลูกนะคะ ในช่วงหน้าแล้งยายมะนาวจะจะทำแบบนี้นะคะ ทุกคน ยายนาวก็จะใช้ดิน ดินก็คือดินใบก้ามปูนะคะเราก็จะวางดินลงไป ก่อนนะคะ ก็จะมีใบก้ามปูนะคะ ผสมอยู่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นะมีใบก้ามปูนะคะ ทุกคนนี่ เป็นดินใบก้ามปูนะคะ เราก็จะวางต้นชวนชมของเราเลยค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ กระถางก็ยังยังเล็กอยู่นะคะ แต่ยายนาวไม่มีกระถางใบใหม่เนาะยายนาวก็จะใช้ใบนี้แหละค่ะเนาะเป็นตัวปลูกนะคะยายนาวก็จะเติมดินลงไปอีกนะคะ ทุกคน ดินต้องเป็นดินใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่ใช่ดินใบก้ามปู เป็นดินแกลบเผาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ การปลูกต้นไม้การปลูกต้นชวนชมเนาะ ไม่ได้เลยนะคะจะไม่งามชวนชมจะไม่งามนะคะ ถ้าเราใช้ ดินใบก้ามปูปลูกเนี้ยต้นไม้ทุกชนิดงามแน่ๆค่ะ งามแน่นอนนะคะ ดินแต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกันให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะยายนาวจะมีเจ้าประจำอยู่นะคะ เพราะว่าบางทียายนาวก็จะไม่ได้ไปเก็บใบก้ามปูเนาะ จะไม่ได้ไปเก็บใบก้ามปูมาเองยายนาวก็จะซื้อนะคะ ซื้อดินที่เขามีใบก้ามปูเยอะๆนะคะ เพื่อนๆจากการที่เขาหมักบ่ม อย่างดีนะคะ เพื่อนๆ เอามาปลูกนะคะ เอามาปลูกกับต้นไม้ของเรามันจะ มีความที่ว่าให้ต้นไม้ของเราได้ ดินที่ดีนะคะ ได้ดินที่ดี เพราะว่าการที่ปลูกต้นไม้ถ้าดินดีแล้วยังไงยังไงต้นไม้ของเราก็ จะงามแน่นอนนะคะ เพื่อนๆเนาะนี่คือ การเปลี่ยนดินให้กับชวนชมที่ ไม่สวยนะคะ เพื่อนๆกับการที่เราเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมของเราที่ไม่สวย ที่ดินเขาไม่โอเค ดินเขาแน่นดินเขานาน เราก็จะเปลี่ยนนะคะยายมะนาวจะใช้มือโดยที่ไม่ได้ ใส่ถุงมือเลยนะคะ ทุกคน ยายมะนาวก็จะทำอย่างนี้ ค่ะกับต้นไม้ของตัวเองนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนสายพันธุ์อะไร ถ้าเราดูแลดีๆเขาก็ จะติดดอกออกดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมแน่นอนค่ะเพื่อนๆออกดอกงามๆให้เราได้ชื่นชมแน่นอนนะคะ ทุกคนเนาะ นี่เป็นการเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยจ้า ทุกคนเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะนี่เป็นการปลูกที่ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วดูสังเกตดูว่าเพื่อนๆอยากได้ แบบทรงพุ่มไหมนะคะ อยากได้แบบทรงพุ่มอ่ะถ้าอยากได้แบบทรงพุ่ม ถ้าดูว่ากิ่งไหนที่เขาสูงนะคะ เราก็ตัดออกเลยนะคะ เพื่อนๆขยับมาเลยค่ะ ต้นนี้ใช่ไหมคะ สูงมากแล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดออกนะคะ ตัดออกนะคะ ทุกคนให้เขาแตกใหม่นะคะ เขาก็จะแตกออกมาใหม่เนาะ เขาก็จะแตกออกมาใหม่เลยค่ะเพื่อนๆเขาก็จะแตกดอกแตกช่อออกมาใหม่นะคะยายมะนาวจะตัดออกทั้งหมดนะคะ ให้เขาเป็นทรงพุ่มเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ตัดทิ้งเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปเสียดายค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ทุกคน เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน นี่เป็นการ modify นะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะได้เป็นทรงพุ่มนะคะ เหมือนสองต้นนี้นะคะ เห็นไหม เขาก็จะได้เป็น modify เหมือนสองต้นนี้ที่ยายนาวทำนะคะ เห็นไหม ไหมเขาก็จะเป็นทรงพุ่มออกมาให้เราทันทีเลยค่ะ เนาะนี่เห็นไหมคะ ง่ายๆกับการปลูกและเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมก็จะงามขึ้นมาทันทีเลยค่ะตะกี้ไม่งามนะคะ พอเราปรับดิน ปรับกระถางปรับทรงนะคะ แต่งทรงแต่งกิ่งให้เขาก็จะงามขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ก็จะเหมือนต้นนี้เลยนะคะ เพื่อนๆทำให้เป็นทรงพุ่มนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ยอดที่ชี้โดชี้เดไม่งามนะคะ เพื่อนๆตัดทิ้งได้เลย ถ้าเราไม่ชอบต้นสูงๆเราก็สามารถทำตัดแต่งยอดตัดแต่งกิ่งนะคะ แต่งรากออกมาให้สวยๆแบบนี้อีกไม่นานค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนเขาก็จะแตก ช่อแตกดอกแตกยอดออกมาให้เราได้ชื่นชม แน่นอนค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยายนาวฝากเพื่อนๆกดไลค์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องยายนาวสายฮาด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ กับการที่ พาเพื่อนๆปรับแต่งทรงต้นของชวนชมให้เป็นต้นทรงพุ่มแล้วก็เปลี่ยนดิน ตัดรากแต่งกิ่งเรียบร้อยในคลิปเดียวค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะว่าต้นชวนชมของยายนาวจะงามไหมขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า